วัสดีครับ วันนี้มาพบกับคนชอชงแล้วนะครับ วันนี้มาสอนทำเพียวมัทฉะแล้วก็มัทฉะลาเต้นะครับ ผงมัทฉะเราจะใช้อยู่ที่ ห้าถึงแปด กรัมนะครับ แล้วก็น้ำจะใช้อยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร นะครับ ตีให้เข้ากันนะครับ แก้วของเราจะใช้เป็น ยี่สิบ ออนซ์นะครับ แล้วก็เติมน้ำสะอาด น้ำเปล่าเนี่ยแหละครับ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ มิลลิลิตร นะครับ เทมัทฉะที่เราตีไว้นะครับ สูตรนี้จะเป็นสูตรไม่หวานนะครับ ท่านใดที่ไม่ดื่มกาแฟดำนะครับ แนะนำเป็นเพียวมัทฉะนะครับ คาเฟอีนจะอยู่นานกว่ากาแฟนะครับ ปิดฝา เสร็จแล้วครับ เพียวมัทฉะครับผม ต่อไปเราจะทำเมนูมัทฉะลาเต้กันนะครับ ใช้ผงมัทฉะอยู่ที่ ห้าถึงแปด กรัมเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ใช้น้ำอยู่ที่ สามสิบ มิลลิลิตร ครับ ตีให้เข้ากันครับผม แก้วเราก็ใช้ ยี่สิบ ออนซ์เหมือนเดิมนะครับ นมสดเราจะใช้อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะครับ เติมน้ำแข็ง ใส่มัทฉะที่เราตีไว้นะครับ แยกชั้นสวยงามมากๆเลยครับ เติมฟองนมครับ ท่านใดที่ไม่ใส่ฟองนมนะครับ ก็ใส่นมสดสักประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ มิลลิลิตร ก็ได้นะครับ ฝากกดติดตามช่องคนชอชงไว้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับ เพียวมัทฉะและมัทฉะลาเต้ สวัสดีครับ